สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Vlog นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ย่านราชพฤกษ์ครับสำหรับ EP นี้ผมจะพาทุกท่านไปทานโอมากาเสะครับ ร้านนี้อยู่ที่ราชพฤกษ์นะครับ ผมจองไว้เป็นคอร์ส 1,990 บาท บวกๆครับ ร้านนี้ชื่อว่า Kappou Nihon à la carte and Omakase โอเค เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันว่าทางร้านจะมีอะไรให้เราทานกันบ้างครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ 1,990 บาทบวกๆนะครับ ร้านอยู่ที่ย่านราชพฤกษ์นะครับ อยู่ตรงถนนราชพฤกษ์เลย ร้าน Kappou Nihon เขามีที่สาขาบางหว้าแล้วก็พระราม2ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมทานโอมากาเสะครับ ถ้าโอมากาเสะจะมีที่สาขาราชพฤกษ์เท่านั้นนะครับ ส่วนคอร์สที่ผมทานวันนี้จะราคาเหลือ 1,299 บาทเน็ตแล้วนะครับ ผมซื้อคูปองลดราคาจาก 1,990 บาทครับ ตอนนี้โปรโมชั่นที่ร้านก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าหากท่านใดอยากจะตามผมไปก็ลองทักไปที่เพจได้นะครับ Kappou Nihon Omakase ราชพฤกษ์ครับ เข้ามานั่งที่ร้าน เรียบร้อยหน้าเคาน์เตอร์เลย private สุดๆ บรรยากาศดีมากครับที่ร้าน อบอุ่นไฟแบบ warm light warm light สลัวสลัวบรรยากาศ มองไปนี่ก็ติดริมถนนพอดีเลยครับ นั่งหน้าเชฟเลย คอร์สโอมากาเสะวันนี้เชฟกิ๊ก รับหน้าที่ดูแลผมและน้องสาวของผม <laughs> มาทานกับน้องสาวครับวันนี้ ชิลๆ อันนี้ผมจองไว้เป็นรอบเที่ยงนะครับ private สุดๆ นั่งทานกันแค่ 2 คน ซึ่งดีมากๆ ได้เห็นทุกขั้นตอนของเชฟทำงานเตรียมของด้วย เชฟเตรียม เมนูรายการแรกครับ เป็นอิกะโซเมนครับ เชฟกำลังสไลด์ปลาหมึก ในระหว่างที่ทำเมนูแรกเชฟก็เอาตับปลาครับไปย่างบนสาหร่ายคอมบุ เพื่อที่จะ รอเสิร์ฟเป็นรายการต่อไปครับ เคาน์เตอร์นี่ติดกับเชฟเลยได้เห็นทุกขั้นตอนครับดีมากๆเลยที่นี่ อันนี้คอร์สของเรามี 15 รายการครับ 15 เมนู รวมซุปและของหวานด้วยนะครับ เอาละครับเมนูแรก อิกะโซเมนอันนี้นี่ผมเจอทุกที่เลยครับเชฟ อันนี้เชฟบอกว่าเป็นเมนูอาหารโบราณของญี่ปุ่นใช่ไหมครับเชฟ ใช่ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในร้านโอมากาเสะแล้วก็จะชอบเอามาเปิดเมนูแรกเนาะเชฟเนาะใช่ไหมครับเรียกน้ำย่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาละ โอ้โห แต่เมื่อกี้ผมเห็น skill การ แล่สไลด์ปลาหมึกของเชฟนี่บอกเลยว่าประสบการณ์นี่ไม่ธรรมดาแน่นอน ดูจาก skill การแล่ปลาหมึกแล้วเนี่ย น้อยคนครับที่จะทำได้ขนาดนี้ อันนี้สไลด์มาแบบบางมาก แล้วก็เชฟใส่เป็นซอสบางอย่าง แล้วก็ใส่ไข่นกกระทา <laughs> ซอสอะไรนะครับเชฟ
ตัวนี้เป็นซุปโซเมน
อ๋อ ซุปโซเมนครับ แล้วก็มีเมียวงะครับดอกขิง The first bite ว้าว ปลาหมึกดูสดมาก
หวานมาก
โอ้โห อิกะโซเมนที่นี่นี่ ดีที่สุดเท่าที่ผมทานมาละ ผมทานที่อื่นยังแบบอาจจะเข้มไป หรือบางที่ปลาหมึกอาจจะเหนียวหน่อยครับ
ครับ
อันนี้แบบว่านุ่มมาก
แต่นี้นี่กลมกล่อมมาก ซอสก็แบบกลมกล่อมมีความดาชิดาชินิดนึง ซอส แล้วก็มากับเมียวงะนี่มันช่วยชูรสชาติกันครับ แบบ
ใช่ครับตัวนี้จะหวานหวานซ่าซ่า
ออกเผ็ดๆซ่าๆหน่อย ครับ แล้วก็ซอสนี่ออกหวานนิดนึง กลมกล่อมดี โคตรดีครับ อิกะโซเมนรายการแรก <laughs> ตายอย่างนี้เหลืออีก14ต้องซดแล้ว ที่ดีคืออุณหภูมิมันเย็น มันดีมาก
เมนูนี้ต้องเสิร์ฟแบบเย็นๆ
ครับ มันเย็นเชฟเขาใส่บนถ้วยเล็กแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นก็วางบนน้ำแข็งอีกทีครับทุกคน ดีมาก เมนูต่อมา อันนี้ตับปลา อังกิโมะ ในนี้ก็จะมีดอก ชิโซะวาซาบิดอง แล้วก็หัวไชเท้าญี่ปุ่นขูดฝน แล้วก็ใส่ซอสอะไรนะครับ
ซอสพอนสึ
อ๋อ ใส่ซอสพอนสึไปครับ
ซอสจะมีรสชาติเปรี้ยวและก็มีความอมเค็ม
เชฟบอกว่าซอสจะมีความเปรี้ยวแล้วก็อมเค็มนิดหน่อยครับ โอ้โห ทำไมมันดูแบบ จุยซี่แบบดูนุ่มจัง โอ้โห ละลาย ละลายจริง ละลายจริงครับเชฟ โอ้โห ซอสดีมาก เค็มๆนิดๆ ตับนี่ใช้สดเลยไหมครับเนี่ย
เป็นตับสด
โอ้ ตับปลาสดๆเลยนะครับ โอ้โห นี่ราคานี้ได้ตับปลาเลยครับเชฟ ผมว่า คุ้มมากครับ คุ้มราคามาก ในคอร์สมี Uni ไหมครับเชฟ
มีครับ
ในคอร์สก็มี Uni ด้วยนะครับ ราคานี้ได้ทานตับปลา ปลาทูน่า ชูโทโร่ โอโทโร่ Uni คุ้มจริง เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับ ตับปลาให้มา2ชิ้นนะ
ใหญ่ๆด้วย
ใหญ่ๆด้วย โอ้ ดีสุดๆครับหอยเชลล์ ดีไหม <laughs> วาซาบิขึ้น อันนี้หอยเชลล์ที่เชฟเขาเหมือนว่าเมื่อกี้เอาไปหมักซอสใช่ไหมครับเชฟแล้วก็
เป็นคอนเซอร์เกะครับเป็นเหล้าญี่ปุ่น
ย่าง คือหอยวาซาบิมันจะขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะผมว่ากำลังดีเหมือนมันชูรสชาติ ของหอยเชลล์ออกมาด้วยหมายถึงว่าวาซาบินะครับ แล้วก็ หอยเชลล์นี่รสชาติหวาน แล้วก็ texture จะแบบ กรึบๆหน่อยกัดขาดกัดขาด อร่อยมากครับเชฟเมนูถัดมาครับ ชวานมูชิไข่ตุ๋น ด้านบนนี้เชฟเขาใส่เป็นไข่ปลาแซลมอนครับแล้วก็ เชฟใส่ทองคำมาด้วยแล้วก็มีหยด truffle oil ไปด้วยนะครับนิดหน่อยเป็นน้ำมันทัฟเฟิลครับ กลิ่นหอมฟุ้งแล้วก็จากที่ผม ลองใช้ช้อนตักไข่ตุ๋นมาเนี่ยโอ้โหเนียนสุดๆไข่ตุ๋นมีความเด้งๆอะครับ เด้งเนียน โอ้โห เอ๊ะมันมีความหวานๆนิดนึงครับเชฟเนาะใช่ไหมครับ
เป็นซอ สเทริ
อ๋อเชฟใส่ซอสเทริไปด้วยมีความหวานๆนิดนึงแล้วก็ ไข่อย่างที่บอกเนียนละลายไหลลื่นลงคอ <laughs> ไข่ปลาแซลมอนก็ดีครับ ไม่คาวเลยออกเค็มๆนิดหน่อยซึ่งมันเข้ากับไข่ตุ๋นพอดีมากๆเลยครับ อย่างนี้ต้องซดแล้ว ดีสุดๆ Sushi รายการแรกครับปลามาไดโอ้ยผมเห็นหม้อข้าวเชฟนี่เขาอุ่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ มันจะอุณหภูมิข้าวนี่จะออกอุ่นๆหน่อยส่วนปลานี่เชฟบอกว่าใช้อุณหภูมิห้องใช่ไหมครับเชฟ
ใช่
ใส่ใจรายละเอียดมากอุณหภูมิ Sushi นี่สำคัญมากๆเลยครับมาไดนะอันนี้เชฟอาบุริผิวหนังครับย่างผิวหนังแต่ว่าก่อนหน้านั้นเห็นเชฟบอกว่าลวกด้วยน้ำร้อนก่อนนิดหน่อยครับ โอ้โหข้าวอร่อย texture ข้าวก็ดีมันกระจายไม่แน่นมากเกินไปแล้วก็ ส่วนรสชาติข้าวเนี่ยมันไม่ได้เข้มมากครับเบาๆ light ๆนะรสชาติข้าวซึ่งมันจะไม่กลบวัตถุดิบครับส่วนปลานี่ก็นุ่มมาก อร่อยครับต่อไปเป็นปลาชิมาจิใช่ไหมครับชิมาจิเนาะใช่ครับ
ใช่ครับชิมาจิครับหรือว่าปลาทูยักษ์ครับ
ชิมาจิหรือว่าปลาทูยักษ์ระหว่างคำ Sushi เชฟแนะนำให้กินขิงดอง เพื่อเหมือนว่าตัดรสชาติล้างรสชาติ Sushi คำที่ผ่านมาครับ เราจะได้รับรสชาติ Sushi คำต่อไปได้ดีมากยิ่งขึ้น ใช่ไหมครับเชฟผมพูดถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
ครับ ดีมาก <laughs> ขิงดองยังอร่อยเลย ชิมาอาจิปลาทูยักษ์ โอ้โห texture เนื้อปลา แน่นๆเด้งๆครับ
ใช่ครับตัวนี้เนื้อหนึ่งเด้ง
แล้วก็ ครับเนื้อแน่นเด้งส่วน ข้าวนี่ผมชอบข้าวที่นี่มากเลย ข้าวจะมีความอุ่นๆนิดนึง ซึ่งเชฟเขา ใช้หม้อ warm ข้าวตลอดนะครับ ควันเนี่ยขโมงตลอดเลย <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบถึงกับร้อนมากเกินไปนะ แต่
ไอ้น้ำครับผม
ไอ้น้ำอ๋อ ไอ้น้ำครับ ผมใช้คำผิดไม่ใช่ควันขโมงนะ ไอ้น้ำ เอาล่ะครับ Sushi ต่อมา กุ้งอากะเอบิครับ กุ้งหวานไซส์ใหญ่เชฟ สะดุ้งด้วยน้ำร้อนนิดหน่อย
ใช่
ครับ จะช่วยให้ texture ของกุ้งมีความเด้งกรอบขึ้นมาครับ แล้วก็ความพิเศษข้าวเชฟเขาเอาไปคลุกกับมันปูคานิมิโซะ ว้าว โอ้โห โอ้โห ตกโต๊ะเลย อร่อยมาก กุ้งหวานแน่นเด้งข้าวหอมมันปูครับเชฟ ครั้งแรกในชีวิตผมเลยทานข้าวคลุกมันปูคู่กับกุ้งครับ ปกติถ้าข้าวคลุกมันปูก็ต้องทานกับปูใช่ไหมครับ แต่นี้ที่นี่ข้าวคลุกมันปู แล้วก็ปั้นกับกุ้งครับเป็น Sushi มา ว้าวคำต่อมา อันนี้เป็นปลาทูน่า bluefin ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
bluefin เลยเนาะโอ้
เป็นส่วนอากามิครับ
ที่นี่ใช้ bluefin tuna เลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนอากามิเชฟใส่ข้างบนนี่เป็น ต้นหอมใบคิโนเมะแล้วก็
ใบชิโซะ
ใบชิโซะ บดผสมกันครับ แล้วก็มีฉีดทองคำด้วย ส่วนปลานี่เชฟเขาสึเกะไว้ช่วงต้นคอร์สที่เราทาน Sushi กันช่วงแรกๆครับ แล้วก็ความพิเศษของซอสสึเกะที่นี่เชฟเขาหมักไว้ตั้งแต่เปิดร้าน <laughs> เชฟเปิดมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ ร้านนี้เปิดมา3 ปีครับปีที่สี่แล้ว
ร้านเปิดมาประมาณ 4 ปีแล้วเชฟบอกว่าซอสที่ปลาทูน่าเนี่ยเข้าไปหมักเนี่ยก็คือซอสที่ตั้งแต่ช่วง 4 ปีที่แล้ว <laughs> แล้วเชฟบอกว่าจะเก็บให้ถึง 100 ปี
เป็นซอสที่เกิดช่วงโควิด
<laughs> เป็นซอสที่เชฟคิดค้นขึ้นมาเกิดในช่วงโควิดครับ อากามินุ่ม อร่อยมาก แล้วก็สมุนไพรที่เชฟใส่มาเนี่ยดีจริง texture ปลามันนุ่มมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับละลายนะครับ ดีมาก โอเคคำต่อไปเชฟกำลังปั้นชูโทโร่ครับ เอาละ ชูโทโร่ปลาทูน่า สักส่วนหนึ่งของปลาทูน่า ไขมันปานกลางใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ เป็นส่วนท้องที่มีไขมันปานกลาง
อันนี้ไม่หมักซอส4 ปี 5 ปีไม่หมักนะโอเคครับ
ไม่หมักแล้วครับ
อันนี้ทานแบบไม่ต้องหมักเลย เชฟได้ใส่ซอสป่ะครับเนี่ย
ตอนนี้ทาแต่โชยุ
อ๋อ เชฟเอาใส่โชยุมาให้ด้วย โอเค
เดี๋ยวจะปรุงรสให้พร้อมทานเลยครับ
อืม อืม
ละลายอันนี้ละลาย
<laughs> หายวับ <laughs> ชูโทโร่ที่นี่ ละลายหายวับครับ ดีมาก ข้าวอร่อย ซอสก็ดี <laughs> ซอสโชยุ Sushi คำต่อมาโอโทโร่ครับ เชฟใส่เป็น ซอสทัฟเฟิล ด้านบน แล้วก็เชฟเขาเอาบุริครับ burn นิดหน่อย แค่นั้น อันนี้เป็นส่วนท้องของปลาทูน่านะครับ อันนี้ก็ดีละลาย มีความเค็มๆนิดๆ น่าจะเกิดจากซอสทัฟเฟิลมั้งครับ ใช่ไหมครับ เค็มนิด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 เดียวนะ ไม่ได้เค็มเยอะแบบเหมือนชูรสชาติกัน เพราะว่าโอโทโร่เนี่ยไขมันมันเยอะครับ ถ้าทานแบบไม่มีรสชาติเลยผมคิดว่าน่าจะเลี่ยนนะ แต่อันนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยครับเชฟ Uni ครับ แฟบ
แต่ว่า ละลาย
ทุกคนเห็นข้าวไหมว่าข้าวที่นี่
เนี่ย
texture มันดีมากๆเลยครับ อันนี้ Uni ชิโร่ใช่ไหมครับเชฟ
ชิโร่ Uni ครับ
ชิโร่ที่แปลว่าขาวภาษาญี่ปุ่น ว้าว ชิโร่ Uni ครับ แล้วก็เชฟใส่คิซุมิวาซาบิ ด้านบนมาด้วย
สำหรับกล่องนี้เขาเรียกว่าแบบบาระครับบาระคือการไม่ได้จัดเรียง
เชฟบอกว่า
บาละ
Uni เป็นแบบบาระนะครับ คือไม่ได้จัดเรียงมาสวยงามเหมือน Uni ทั่วๆไป
แต่ว่าเน้นที่รสชาติครับ
แต่รสชาตินี่โดดเด่นสุดๆ หวานมัน creamy คิซุมิวาซาบิดองนี่ก็เค็มๆนิดๆ แล้วก็ เผ็ดหน่อยๆ คือไม่ได้เผ็ดมาก เหมือนเอามาชู Uni ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
คิซุมิวาซาบิ อร่อยมากครับชิโร่ Uni ว้าว โอ้โห หวานหวานสุดแล้ว
ใช่
โอนางิเซนโด ด้านล่างเป็นขนมปัง ด้านบนก็ขนมปัง เป็นขนมปังปิ้งใช่ไหมครับเชฟ เนาะทำเป็นลักษณะเหมือนแซนด์วิช
ใช่
แล้วก็ด้านในนี่เป็นไส้อุนางิครับ ปลาไหลทะเล เอ้ย ปลาไหลน้ำจืด
ปลาไหลน้ำจืด
ปลาไหลน้ำจืดครับ
ปลาไหลญี่ปุ่น
อ๋อ ปลาไหลญี่ปุ่นครับ ซอสด้านบนนี่ซอสอะไรนะครับเชฟ
เป็นซอสเห็ดทัฟเฟิ
ซอสเห็ดทัฟเฟิลปรุงรสแล้วก็มีดอกไม้ ว้าว หอมเหมือนขนมปังย่างเนย <laughs> ใช่ไหมครับเชฟ ใช่ไหม
ใช่ครับจะตัวนี้จะใช้การ grill ด้วยเนยมาก่อนนะครับ
อ๋อขนมปังเขาย่างเชฟบอกว่า grill กับเนยก่อนแล้วก็มาประกบแบบนี้ปกติผมเห็นเขาทำเนื้อกันอะไรอย่างเงี้ยเชฟเนาะส่วนใหญ่ผมเห็นเนื้อแต่อันนี้อุนางิครั้งแรกเลยครับครั้งแรกอีกแล้ว
ใช่ครับ เป็นเนื้อหรือเป็นตับที่เขาเรียก
อ๋อ โอ้โห
อร่อย
อุนางิกับขนมปังที่นี่ แปลกอร่อยมากอุนางิก็แบบนุ่มไม่มีก้างแล้วก็ส่วนขนมปังนี่ กรอบหอมเนย <laughs> เมนูดีมากเลยเมนูหลากหลายดีครับเชฟเมนูต่อมาอันนี้เป็นปูทาราบะครับคอร์สนี้ได้กินทั้ง ตับปลาสด Uni โอโทโร่ ปูอุนางิโอ้โห วัตถุดิบนี่สุดคุ้มครับโอเคอันนี้ปูทาราบะเชฟเขาเอาข้าวไปผัด กับซอสมันปูใช่ไหมครับเชฟ
กับมันปูครับ
อ๋อข้าวผัดกับมันปูแล้วก็ top ด้วยเนื้อปูทาราบะ King crab เชฟบอกว่าใช้ส่วนไหล่ของปูซึ่งเนื้อมันจะเยอะเป็นพิเศษโอ้ สุดยอดเลยครับแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนด้วยนิดหน่อยด้านบนส่วนดอกไม้ทานได้นะครับแต่ว่าเชฟบอกว่าไม่อร่อยผมก็เลยไม่ทานผมจะทานแต่ของที่อร่อยเท่านั้น <laughs> อันนี้รสชาติเข้มข้น เนื้อปูหวาน texture ปูนี่จะเป็นแบบเส้นๆนิดนึงแต่รสชาติหวานครับอร่อยมาก สองคำหมดพอดีเลย <laughs> พอชั่นมานี่พอดีมากๆเลยน่ารักสุดๆมาแบบ มันไม่ได้เยอะมากเกินไปครับซึ่งมันดีเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะ ที่แบบทานไม่เยอะมากก็อย่างเงี้ยทานได้หลากหลายผมก็ทานประมาณนี้แหละผมเป็นคนไม่ทานเยอะอยู่แล้วครับ ดีพอดีมากๆถ้าเยอะกว่านี้อาจจะแบบ คำต่อๆไปทานแล้วรู้สึกจะไม่ enjoy แล้วเพราะว่ารู้สึกอิ่ม ไม่อร่อยแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันพอดีมากอร่อยทุกคำอร่อยทุกเมนูไล่ลำดับกันมาแบบดีมากๆรสชาตินี่ไล่ลำดับไล่ลำดับไขมันไล่ลำดับรสชาติเข้มขึ้นเรื่อยๆใส่ใจมากเลยครับที่นี่ เดินทางมาถึง เมนูซุปแล้วว้าว อันนี้คือ ลูกชิ้น นารูโตะ
ใช่ครับ
ว้าว อยู่ในซุปครับ จริงๆเชฟ เสิร์ฟมาพร้อมกับ มะนาว แต่ว่าเดี๋ยวลองชิมดูก่อน ลูกชิ้นนารูโตะแล้วก็ปลาอะไรย่างนะครับ
เป็นโรนินาจิ
โรนินอาจิครับ อ๋อ เป็นปลาชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นปลาตระกูลปลาขมปลาหางแข็งครับ
อ๋อ เป็นพวกตระกูลปลากระพงปลาหางแข็ง
ปลาหางแข็งครับไม่ใช่ปลากระพงครับคนละสายพันธุ์กันครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ อันนี้เป็นปลาหางแข็งย่างอยู่ในซุปด้วยครับ โอ้ ซุปกลมกล่อม อร่อยมาก แต่ผมว่าบีบมะนาวหน่อยดีกว่า เพราะว่า ครึ่งหนึ่งไม่บีบมะนาวอีกครึ่งหนึ่งบีบมะนาวซะหน่อยนะครับนิดเดียวพอ
นิดเดียว
เออ กบ
ปิ้ว
สี่ตัว
ตรงตรงตรง
ก็ดูตามไปออเดอร์
จะเพิ่มความสดชื่นเข้ามา
สดชื่นขึ้นมาครับ พอบีบมะนาวแล้วสดชื่น ปลาหางแข็งย่างโรนินอาจินะครับเชฟ
ใช่
โรนินอาจิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าออเดอร์
ปลาย่างในซุปนี่คือแบบ
มันจะมี
เนียนละลายน้ำซุปดีกลมกล่อม
ตัว ออเดอร์ แค่นั้น
บีบมะนาวแล้วสดชื่นครับ รายการสุดท้ายของคอร์สโอมากาเสะที่นี่แล้วครับ เป็นผลไม้ เมลอนญี่ปุ่น แล้วก็ไอศครีมยูสุ ราดด้วยเป็น น้ำผึ้งคุโรมิสึน้ำผึ้งดำครับ น้ำผึ้งเดือน 8 เชฟบอกว่าราคาแพงมากตั้งแต่น้ำตาลขึ้นราคามา <laughs> ไม่ใช่นะครับเชฟ
น้ำผึ้งแท้ครับ
สรุปน้ำผึ้งแท้นะครับ เชฟเล่นมุกและเชฟเล่นมุกแบบหน้านิ่งหน้าตายสุดๆ ผมไม่รู้เลยว่าอันไหนมุกอันไหนจริง <laughs> โอเค
อืม
จบแล้วครับ ของหวาน แต่เมลอนฉ่ำมากเลยครับเชฟ หวานฉ่ำมาก ไอศครีม homemade เชฟทำเอง ใช้วิธีการตีมือ รอบต่อรอบ ซึ่ง รสชาติแต่ละรอบจะไม่เหมือนกัน <laughs> เชฟบอก อันนี้เชฟบอกนะ อร่อยมากครับเชฟ ขอบพระคุณมากเลยครับ เชฟกิ๊ก
เชฟกิ๊กครับ
เชฟกิ๊กประจำอยู่ที่สาขาราชพฤกษ์นะครับ คอร์สที่ผมทานนี่ 1,990 บาทบวกๆ ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
แต่ว่าผมได้โปรโมชั่น
ซื้อคูปองในราคา
ซื้อคูปองในราคาที่ถูกลง คูปองยังมีอยู่นะครับ จาก 1,990 บาท เหลือ 1,290 บาท Kappou Nihon ราชพฤกษ์เท่านั้นนะครับ โอมากาเสะ ซื้อคูปองกันได้ครับ ลองทักเพจทางร้านได้เลยครับ อร่อยมาก วัตถุดิบสดสุดคุ้ม แล้วก็รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ความใส่ใจของเชฟนี่ดีเยี่ยม ข้าวอุณหภูมิแบบอุ่นๆ ปลาใช้อุณหภูมิห้องและ skill เชฟกิ๊กนี่ไม่ธรรมดาครับ มาลองกันได้ครับที่นี่ เด็ดแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เชฟขอบพระคุณมากครับเชฟ อร่อยมากครับเชฟ